สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย นักแล้วนักตกปลาทั้งหลาย วันนี้เราก็มาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ได้ตกปลาชะโดขึ้นมาได้หนึ่งตัวนะครับ เป็นปลาไซส์ประมาณสัก4 โลน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ โอ้ยตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็สนุกดีแต่ก็ยังไม่แบบเป็นแบบ ไซส์โหดอะไรขนาดนั้น ก็เป็นไซส์ที่แบบ โอเค ใช้ได้เลย สู้มันดี วันนี้เราก็ใช้กับวันนี้เราก็ ผลงานก็คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT weight 10 20 แล้วก็รอก Broken Sharp Eye รอบ6รอบ 6.3 ต่อ 1 สาย PE 2 ถัก 8 dip line shock monocarbon 40 ปอนด์นะฮะของ Pioneer แล้วก็ Rio โอเค นี้เราจะมาโชว์ปลากันนะฮะแล้วก็เป็นเหยื่อที่ผมใช้จะเป็นเหยื่อกบใบพัดของแสบสุรินทร์ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาเขียวๆหน่อยนะ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย อู้ เลอะเลย เย้ เฮ้ยนี่ กบแสบสุรินทร์แสบสุรินทร์กบใบพัด ตีผิวน้ำ น่าจะประมาณ3 โลวะ น่าจะ3 โลแหละ ไม่เกิน4หรอก3 โล3 โลกว่า นี่ครับปลาชะโด ปลาชะโดมาประชันมาอีกแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งสะบัด กบแสบสุรินทร์ นี่ โอเค เยี่ยมยอด จุ๊บจุ๊บมวบ